น้ำนะคะ
เดี๋ยวเอาใหม่
หนู
อะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำนะคะ หนูเป็นหลานเจ๊อ้อยนะคะ วันนี้เราจะมากินมาม่าเกาหลีกันนะคะ เป็นมาม่าที่มีน้ำค่ะ นี่น้องหมากับน้องแบ มานั่งเฝ้านะ สงสัยคงอยากกินบ้างค่ะ มันมี
เป็นอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้อง
<laughs> มีไข่ด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ท่าทางจะอร่อยเนาะ
อร่อย
มันเป็นอาหารมื้ออะไรเนี่ย
มื้อดึก
โอ้โห ใกล้จะนอนหลับแล้ว
ใช่
ไม่กลัวอ้วนเหรอเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่กลัวอ้วนใช่ไหม
ใช่
<laughs> แล้วจะทำละครอะไร อีกให้เขาท่านผู้ชมได้ดูกัน
จำละครเรื่องกินกาสลองภาค2นะคะ ตอนต่อไปรับชมกันเลยค่ะ
น้องน้ำคิดเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแสดงให้ท่านผู้ชมฟังอีก ดูอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าง
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ